มีหลายคนบ่นว่าเวลาทานอาหารแล้วหลังจากเวลาทานไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะ จะเกิดอาการลมอั้นอยู่ในท้อง มีอาการเขาเรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อแบบนี้ค่ะ เคยเป็นกันไหมคะ เพราะฉะนั้นอาการอย่างนี้ก็คือน่าจะทานข้าวเคี้ยวข้าวไม่ละเอียดนะคะ มันทำให้ระบบการย่อยเนี่ยไม่ดีนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าทานข้าวไปดื่มน้ำไป ก็จะทำให้การย่อยเสีย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการย่อยไม่ดีเกิดขึ้น ก็เกิดลมในกระเพาะอาหารได้ และก็ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เรารับประทานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเยียวยาตัวเองบ้าง ในเรื่องของการทำท่าโยคะ เรามีอยู่ท่าหนึ่งเรียกว่าท่าเข่าถึงอกนะคะ ซึ่งเราจะพับเข่าเข้าไป แล้วก็เอาเข่านั้นไปนวดหน้าท้อง ซึ่งเขาบอกในประโยชน์ว่าจะทำให้อวัยวะภายในช่องท้องมีการขยับเขยื้อนเกิดขึ้น นั่นคือกระเพาะอาหารลำไส้ ลองดูกันนะคะ เวลาที่เราฝึกในท่านอนอย่างนี้สำคัญมากๆคือลมหายใจและการเกร็งกล้ามเนื้อต้องไม่มีนะคะ เพราะนั้นต้องมีการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อเกิดขึ้น ประโยชน์ถึงจะมีแท้จริงค่ะ เอานะคะ เราจะเริ่มจากงอเข่าซ้ายแบบนี้นะคะ หายใจเข้านะคะ เอาสองมือประคองเข่าไว้ อย่างนี้นะคะ หายใจออกนะคะ ให้เขม่วท้องและออกแรงมือกดหัวเข่าลงไปให้แน่น พยายามกดให้แน่น แน่นจนหน้าเป็นอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> เอาให้หลังรู้สึกเบียดไปกับพื้นด้วย เนี่ยค้างไว้อย่างนี้ค่ะ ระหว่างนี้ค้างไว้ เราอาจจะนับในใจ หายใจด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 แบบนี้ หรืออาจจะถึง 10 ก็ได้นะคะ และคลายเลย หายใจเข้าสลับข้างค่ะ หายใจเข้างอเข่าข้างขวา 2 มือค่ะ หายใจออกกดเข่า เขม่วท้องแล้วกดเข่าลึกๆ กดไปลึกๆ อย่างนี้นะคะ ให้รู้สึกว่าหลังเราเบียดไปกับพื้นด้วย และค้างท่าไว้ 1 2 3 4 5 และคลาย นะคะ ซึ่งซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้ง เราก็อาจจะทำสัก 5 ครั้ง 8 ครั้งก็ได้นะคะ ทีนี้แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงว่า ถ้าเผื่อท่านผู้ใดมีหน้าท้องเยอะและต้นขาใหญ่ ซึ่งการพับเข่าเข้าไปก็อาจจะอึดอัดได้นะคะ เพราะนั้นให้แนะนำดูอีกวิธีหนึ่ง งอเข่าข้างซ้ายเหมือนเดิม เอามือประคองนะคะ สองมือประคองเข่า และให้เบี่ยงหัวเข่าออกข้างๆแบบนี้ ซึ่งจะทำให้การพับนั้นดีขึ้น ง่ายขึ้นนะคะ แล้วกดลงไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็คลายออกมา หายใจเข้าพับเข่าขวา สองมือประคอง เบี่ยงออกข้างๆเล็กน้อย และกดเข้ามา เข้ามาแบบนี้ ที่เราเขม่าท้องแล้วกดเข่าจะเกิดอาการนวดเกิดขึ้นในช่องท้องของเราค่ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลาย อันนี้เราเรียกท่าเข่าถึงอกค่ะ ซึ่งสามารถทำได้แต่ คือไม่ควรทำในระหว่างที่ท้องอิ่มนะคะ เช่นทานข้าวปั๊บแล้วทำเลยไม่ได้ ต้องให้จังหวะของการทานอาหารนั้นให้พอประมาณสัก1ชั่วโมงแล้วค่อยเริ่มฝึกกันนะคะ ถึงจะดีค่ะ